เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวเลยค่ะ
ก็สวัสดีครับผมชื่อวิชัยนาครัวครับ เป็นเครือข่ายเซฟบางกลอยแต่ว่าจริงๆผมก็เป็นชาวนาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยนิทรรศการเพื่อนบางกลอยเนี่ยเกิดจาก กลุ่มภาคีเซฟบางกลอยนะครับที่เขาเรียกว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมี เขาเรียกอะไรมีงานเขียนงานวาดที่เป็นของตัวเองเป็นปัจเจกอยู่แล้วแต่ว่าพอดีว่า นิทรรศการที่หอศิลป์ต้นตาลเนี่ย มันเป็นโอกาสที่จะเชิญชวนเพื่อนๆที่เขาเรียกว่ามีความสนใจในงานศิลปะแล้วก็สนใจในเรื่องของสิทธิมนุษยชนแล้วก็ความเห็นอกเห็นใจกับพี่น้องชนเผ่าต่างๆที่เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับได้เขาเรียกว่าชวนกันนะครับเอางานที่สื่อสารเรื่องราวของพี่น้องชาวปากกยอที่อยู่ที่เพชรบุรีใจแผ่นดินเนี่ยมาบอกเล่าให้กับพี่น้องที่อยู่ทางภาคอีสานซึ่งก็เป็นชาติพันธุ์เหมือนกันอีกเผ่าหนึ่งซึ่งเผ่าของเราเนี่ยก็จำนวนคนเยอะมากแล้วว่าก็กระจัดกระจายอยู่ไปเป็นเขาเรียกอะไรให้ได้รับรู้ความทุกข์ความสุขของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับจึงรวมกันมาจัดที่นิทรรศการที่หอศิลป์ต้นตาลในครั้งนี้นะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ได้เข้าไปใช้ชีวิตคลุกคลีกับชาวปากกยอในหลายหลายจุดของประเทศไทยนะครับแต่สิ่งที่พวกเขาเหมือนกันคือ เขาเป็นกลุ่มชนเผ่าที่เขาเรียกว่ามีการจัดการทรัพยากรที่ทำให้ทรัพยากรเนี่ยอยู่อย่างยั่งยืนนะครับซึ่ง กระบวนการจัดการทรัพยากรในการใช้ประโยชน์ของเขาเช่นทำไร่หรือว่าปลูกข้าวปลูกอะไรเนี่ยมันเป็น ภูมิปัญญาที่สั่งสมมา จากรุ่นสู่รุ่นมาหลายร้อยปีนะครับซึ่งทำให้ ระบบธรรมชาติเนี่ยยังคงอยู่ไม่สูญหายด้วยวิธีการทำที่เขาบอกว่าเป็นไร่หมุนเวียนแต่ว่าโดยฟังแบบนี้แล้วเนี่ยพวกเราอาจจะตกใจแล้วก็คิดว่าจะถางไปเรื่อยใช้พื้นที่เยอะแต่ว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพราะมันเป็นภูมิปัญญาที่สั่งสมเราต้องค่อยๆเรียนรู้จากเขาแล้วก็ค่อยๆเปิดใจฟังจะเห็นว่ากระบวนการเนี่ยมันแต่ละกระบวนการที่เขาทำนี่มันละเอียดอ่อนไม่เหมือนกับการทำงานเชิงอุตสาหกรรมอย่างพวกเราปลูกยางพาราเป็น100 ไร่200 ไร่หรือปลูกอ้อยปลูกมันปลูกข้าวโพดเนี่ยมันจะไม่เหมือนแบบนั้นเลยเขาก็จะมีเรื่องราวความเชื่อการปฏิบัติต่อผืนป่าผืนดินที่เป็นเคารพนอบน้อมแล้วก็ใช้ทรัพยากรเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยคุ้มค่าที่สุดเท่าที่ผมไปสัมผัสมานะครับเหมือนกับว่าเขาอยู่ในป่าจริงแต่ว่าการใช้ป่าใช้ประโยชน์จากป่าเนี่ยน้อยกว่าเรามากพวกเราอยู่ในเมืองด้วยซ้ำที่ใช้ทรัพยากรเยอะออกจากบ้านเราใช้น้ำมันเดี๋ยวเราไปกินไก่ไก่ก็ต้องไปถางไร่ข้าวโพดเพื่อปลูกเป็นอาหารไก่ใช่ไหมปริมาณอย่างจังหวัดน่านนี่เยอะมากแต่ชาวเผ่าเนี่ยเขาอยู่แบบกลมกลืนแล้วก็ทนุถนอมธรรมชาติด้วยภูมิปัญญาของเขาที่ละเอียดอ่อนเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้โหทึ่งกับวิธีการปฏิบัติกับธรรมชาติของชนเผ่าปากกยอนี้มากครับ ศิลปะมันเป็นการสื่อสารเชิงสร้างสรรค์นะครับเพราะว่ามิติเรื่องของชาติพันธุ์เรื่องพวกนี้มันก็จะซ่อนอยู่กับความขัดแย้งซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเราสื่อสารด้วยตัวบทกฎหมายอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเกิดความระแคงใจไม่เข้าใจกันหรือไม่รับฟังกันผมมองว่าศิลปะเนี่ยมันเป็นตัวกลางที่ใช้ความงามใช้ความสงบนิ่งเนี่ยเพื่อที่จะเปิดใจของคนที่จะรับรู้ข่าวสารเนี่ยได้นิ่งฟังเพราะว่างานศิลปะเนี่ยเขาต้องใช้ใจยืนดูยืนสัมผัสเนี่ยเขาถึงจะเห็นเพราะฉะนั้นหัวใจของคนที่ดูงานเนี่ยเขาจะเปิดว่าเฮ้ยมันคือรูปอะไรเขาสื่อสารอะไรแล้วเขาก็จะได้รับฟัง เมสเสจจากชิ้นงานเนี่ยเข้าสู่หัวใจเขามันจะเป็นการสื่อสารเชิงสร้างสรรค์แล้วก็ ผู้รับก็รู้สึกว่ายินดีที่จะรับข่าวสารนั้นโดยไม่มีความขัดแย้งนะครับ คือหอศิลป์ต้นตาลเนี่ยเป็นหอศิลป์เอกชนจริงแต่ว่าเป็นหอศิลป์ที่เปิดกว้างแล้วก็ให้อิสระกับศิลปินที่จะมาสร้างงานโดยไม่ กำหนดว่าศิลปินเนี่ยจะต้องมีชื่อเสียงโด่งดังมาจากที่นู่นที่นี่แบบนั้นไม่ใช่หอศิลป์ต้นตาลเนี่ยเปิดโอกาสให้ใครก็ตามที่มีความงามในหัวใจแล้วก็ถ่ายทอดมันออกมาเป็นงานกวีงานภาพถ่ายงานศิลปะเป็นบทความสามารถที่จะใช้พื้นที่สื่อสารอย่างสันติได้ก็เป็นตัวอย่างของหอศิลป์ที่อยากจะให้มีเกิดขึ้นหลายๆแห่งในประเทศไทยซึ่งหอศิลป์ต้นตาลเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่แรกที่เปิดพื้นที่สาธารณะให้กับศิลปินให้กับคนที่ มีความงามในหัวใจเนี่ยถ่ายทอดให้กับเขาเรียกว่าส่งผ่านให้คนอื่นเนี่ยได้รับรู้ซึ่งก็เป็นข้อดีมากๆที่มีการจัดพื้นที่แบบนี้ให้กับคนที่รักงานศิลปะได้นำเสนอผลงาน ครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับทุกท่าน แวะเข้ามาดูแล้วก็อย่างที่ผมพูดว่าถ้าเราเปิดฟังเปิดรับรู้ด้วยใจผ่านงานศิลปะเนี่ยบางทีคำตอบเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ฟังจากใครคำตอบนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นจากใจเราเองนะครับการ ลองเปรียบเทียบระหว่างเราฟังข่าวฟังวิทยุหรือบทสัมภาษณ์หรืออะไรกลับมาดูงานศิลปะแล้วเนี่ย คิดว่าคุณตอบบางคำถามบางอะไรเนี่ยพอดูงานเสร็จคุณตอบตัวคุณเองได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ